อีกตีหนึ่งมา
ปกติเปิดเสียงลำโพงเอ้ยลำ
เออโอเค
ตาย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 
กระลำไม้ทุย
กูไม่มีอะไรเลยชีวิตกู
ผมก็คิดว่าตอนนั้นคือออกเทนไม่
โอ้ยดูเลือดกูดิ
ไอ้เหี้ยนาที่หมาย
ไอ้เหี้ย กูรอดได้ยังไงไอ้เลสกูรอดได้ยังไง
ขี่สโมกมันบั๊กเหรอ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้บวก65
บวก23
กี้ฝากที่เหลือด้วยชุบคุบด้วย
ไอ้เหี้ย
ได้เดี๋ยวไปซื้อให้
เย้ย เติร์ดไอ้เติร์ดไอ้เติร์ดอะเมื่อกี้
คัสเซิลคัสเซิลมีตัว
ใช่เหรอ
แคสเซิล
ใช่เหรอจ๊ะใช่เหรอจ๊ะ
มีตัวดิ
เก็บปืนในเลนไม่เก็บปืน อุ้ยไอ้เหี้ยจะตายเอา เดี๋ยวหาจังหวะเล่นก่อน
ขึ้นขึ้นบ้าน
เหรอวะเหี้ย
เรียนขึ้นบ้านเรียนขึ้นบ้าน
ก็แตกก็แตก
เอาไงเลนชาร์จก่อนอยู่
ไปแล้วไอ้เหี้ยสุดหมดแล้ว
เรียนขึ้นบ้านเลน
ตามน้องหัวตามน้องหัวอุ้ยตัวเสือกตัวเสือกตัวเสือกจะเสือกไม่ชอบ
ไม่ตายได้ไงวะเลนนัดเดียวเลน เออตายแล้ว
สามารถไอ้เหี้ยกระสุนหมดแล้ว
เออตบมันเลน
ปล่อยมันดิปล่อยมัน
หรือมันตายไปด้วยเลน
โอ้โหไอ้เพื่อน
เหี้ยพ่อมึงตาย ที่สู้
เดินอะไรของมึงนั่นน่ะ ยิงติดหลังมึงมากกว่าเลนเป็น10 เท่าเลย
ไอ้กี้คิดดิ
มันเป็น
ถ้า
อะไรของมันวะ
ไอ้กี้ถ้าเจ้ามาผม
ให้ดูไม่จบเลย
บ้านแบบทรงไทยอ่ะ
เราจะได้มีโอกาสเล่น
เดินมาให้
บ้านแบบมีชั้นสองเนี่ย แต่กูจะอุดให้มึงได้ปั๊มยาแล้วพอมันเข้ามามันก็โง่ไง สอง
โอ้ยเยอะจังวะ
โอ้อย่างเงี้ยต้อง set time to light อะไรอ่ะ
ไปบ้านนี้บ้านนี้ไม่ทำ
ยี่อยู่ยังไม่มี ทำไมตัว
โอ้
เรียน
แม่งกูเดินเอียงวะ
ทนาย
เป็นไรเนี่ย
เลยน่ะกูบอกเลยว่าถ้าชาร์จนะถ้ามันชาร์จนะกูบอกเลย
โทษพี่
เป็นไรเนี่ยไม่ใช่เหรอ
เจอว้าเหรอ เฮ้ย ทำไมตัวกูยิงดีวะ
ไนเปอร์ ใช่ของตัว
พี่ยังไม่เจอปืนจริงนะ
Set time to light
โอ้ยไม่อีวาแปลกก็บอกเดียวเฮีย ปามาทั้งบ้าน
มีคนลงด้วยไม่ใช่เหรอวะ
ไฟ
ใช่ไงมีคนลง
ตีไป10 รอบติดแค่3 รอบ
เดี๋ยว
เยอะ
เข้าเนื้อเข้าเนื้อ
ธีรทร ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ ผมไม่รู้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  I am your champion
เรียนเรียน ไปเข้าอะ
ลงเลย
ฮะ ใคร
ลงเลยจ้า
ตรงไหนก็ได้ที่เป็นบ้านเล็กๆโคตรชิลอ่ะ
จ้า โอ้โหจะไม่ลง
เอ้ากูให้ไอเรียนนี่ลงดิ
ไม่ลง แตกแม่งเลย
Let's remember down.
เออกูไม่รู้เรื่องตรงนั้นอ่ะ มันถึงวิงแมนนั้นเดียวไง
Very very โอ้เหลือตีสุดท้าย
มันจะต่อยมันจะต่อยมันเออ
เกาะทองเว้ย
มันมีปืนอ่ะ
โอ้เกาะแดงก็มี
ก็ไปใส่อย่างเดียวเลย
เฮ้ยเพื่อน
ไม่ลอย
หาใครว่าที่จับแดกแม่ง
โอ้โห
โอ
คนดุ
้
หาบอกจะโดนแดกอย่างเลย
ล้มสองล้มสอง
สวยสวยสวยล้มอีกหนึ่ง
ตายหมด หมดตายหมด
ตายหมดไอ้ เอาดิไอ้แชมป์
ได้หมอ
จริงเกิน
เมื่อกี้มึงยังบอกไม่เหมือนในคลิปอยู่เลย